กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ด้วยนะวันนี้เราอยู่กันใน Car Obby หรือ Obby Car นั่นเอง อาจจะมีเสียงแทรกเล็กน้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ น่าจะไม่เล็กน้อยนะน่าจะเยอะพอสมควรนะทุกคน ก็เรื่องเสียงแทรกอะไรก็ขออภัยด้วยนะทุกคนมา เริ่มมาเลย เอ้ยอันนี้เป็น EP 2นะ สวัสดีคนดูทุกท่านด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วย ผ่านไม่ผ่านค่อยว่ากันอีกทีแล้วผมเล่นหมดไหนเนี่ย เป็น EP 2หรือ part 2นะ ประมาณนั้นประมาณนั้น ประมาณนั้นเอ้ย โอ้ ก็อย่าลืมกดว่าเดี๋ยวลิ้นพันลิ้นพันลิ้นพันลิ้นกดไลค์โอ้ยเอามาเอามา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เราก็ต้องมาผ่าน ผ่าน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  แล้วก็ต้องมาผ่านนะเนาะ จะตายได้ไงอันนี้ทุกคนจำได้ไหมจากคลิปที่แล้ว ที่แบบไม่ผ่านอะ จำได้ไหม
จะไปไหม
บอกเลยว่าโคตรเหนื่อยทุกคน
ไปไหน
จะผ่านไหม
ไม่อูไม่ไป จะไปทำไมอูมีน้ำท่อมเหรอ
โอ้ยทุกคนตก โอ้โหทุกค
วันนี้ลูกมาด้วยไม่ไปวันนี้พี่เป็นคนดี
น วันนี้ยากลำบากเหลือเกินที่เราจะผ่าน
กินข้าวก่อนดิรีบไปไหน
เขาผ่านด่านนี้รอบนี้ทุกคนผมจะเคยผ่านไปแล้ว
ฮะ
บอกเลยว่าคลิปนี้ยังเหนื่อย
กลับไม่กลับมันก็
โอ๊ย
งานอยู่ดี
โอ๊ย ทุกคน
ไม่พรุ่งนี้ยังไงต้องเข้า
สายจะขาดแล้วทุกคน
เขาต้องเข้าจริงๆ
ไม่เป็นไรทุกคน มีคนเตะปลั๊กคอมเมื่อกี้โทษที แต่ไม่ดับ ไม่ <laughs> รู้ได้ไง คลิปนี้อาจจะมีเสียงแทรกนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย บอกเลยว่า เสียงแทรกเยอะแน่นอน
เปิดไฟเลยเปิดประตูเปิดไฟเปิดตื่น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 เหมือนในหนังเลยอ่ะ
อย่างวันนั้น ที่พี่เมย์จะไป
ปิงอะทุกคน
กับ
ฉันยังคุ้มเลย
โอ้ ขอโทษสำหรับคลิปบล็อกเมื่อครั้งที่แล้วด้วยนะที่มีเสียงคนแทรกรอบนี้ก็อาจจะมีอีกคลิปหนึ่ง จะพยายามตัดให้มันไม่มีนะทุกคน จะพยายามตัด ให้มันไม่มีเสียง จะพยายามสุดๆนะ อันไหนแบบพลาดด้วยก็ขอโทษ ขอโทษขออภัย มัน ทุกคน
แกเชื่อไหมฉัน
อันนี้มัน โอ้ยทุกคน
พวกเพื่อนไอ้พวกนั้นอ่ะมันแบบ
โอ้ย ยากทุกคน
ก็มันเป็นสไตล์นั้นแหละ
ทุกคนบอกเลยว่า
ที่มี มันเป็นสไตล์นั้น
<laughs> เมื่อกี้เขากำลังจะกระโดดขึ้นลงไปเอาเข้ามาเฉยเลย ตกอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ลื่นลื่นลื่นทำไมเมื่อกี้มันลื่นฮะ อยู่ดีๆก็ปิง คลิปนี้บอกเลยว่าเหนื่อยแน่ๆอือหือ อือหืออะจุบ อะชุบอะชุบอะชุบนี่ไม่ตายหรอกผมไม่ตายหรอก ตึงเกิน ไม่ตายหรอกเก่งเกินนะครับ
จะได้ไม่ต้องรอ
เก่งเกินนะครับนนนั้นไอ้ไม่ใช่หนูเอ็ดอ่ะ ผู้ให้นนหนึ่งแล้ว นี่ไง ติดอีกแล้วทุกคน แล้วมันชุบชับชุบชับอ่ะ โอ้โหทุกคน อย่างน้อยต้องผ่านสักอันหนึ่งมาคลิปนี้คลิปแรก EP แรกผ่านไปหนึ่งอัน ยาก อ่ะมันจะยากเกินไปมุย
สิ้นเดือนไปเที่ยวกัน
โอ้โห
ไปนี่ดิไปน้ำตก
ทุกคน
ไม่ อะไรนะไปน้ำตก
บอกเลยว่าเราต้องผ่านให้ได้เอ้ยลืมบอกว่าคลิปนี้ผมมาคนเดียว คลิปนี้ผมมาคนเดียว ลืมบอกนะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้ไหมอีกเช่นเคยอ่ะ อาจจะมีเสียงแทรกเยอะหน่อยนะ จะพยายามตัดให้มันเหลือน้อยที่สุด เป็นมีคน ยังแบบทะเลาะกันแถวๆนี้ฮะ
เธอช่วยเอาว่าพี่เต้าจะพูด นี่แหละคำนี้แหละ
โคตรยากทุกคน ผ่านไม่ผ่านก็แล้วแต่โชคชะตาฮะ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดจะมีคนเคยเล่นมาแล้วล่ะ กบ ไม่ แบบนี้ถ้าผมจะไม่ผิดเปิดมานานแล้ว ผมมาทำ EP 21ก็คนดูก็ระดับหนึ่งคนดูก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็พอแหละเอาอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ รถคันเดียวนี่แหละทุกคน ผมเชื่อใจในรถคันนี้ ว่าผมจะไม่ไปทางนี้แล้ว เห็นดีกว่าทุกคน ทางใหม่ๆมักจะดีเสมอ ฟื้อผมอย่าเบะ อีกแล้ว น้องผ่านใช่ไหมเบคอน ใช่ใช่ใช่โอ้โหพากเสียงเองก็ได้ <laughs> เอ้า โอ้สวัสดีครับ ขอไปด้วยได้ไหมครับ ไม่อ้าวขอไปหน่อยนะโอเคโอเคไปด้วยกับเราก็ได้ แต่ตายแล้วไม่รู้นะโอเคครับไม่เป็นไรไปเลย ไม่หรอกฉันขอไปด้วยฉันขอไปด้วยโอเคโอเคไปเลยฮะไปเลยฮะ คนขับรถเราเชื่อมั่นในตัวนาย ใช่ไหมใช่ไหม เราเชื่อว่านายต้องผ่าน ถึงอันนี้เราจะ คนขับรถเนี่ยเราไม่เชื่อมั่นในตัวนายแล้ว เราอุตส่าห์เชื่อเราอุตส่าห์เชื่อใจทำไมนายทำความเชื่อใจเราสลายแบบนี้ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  โอ้โหทุกคนอย่างเหนื่อยเลย โอ้โหอย่างยากลำบากเลย ผมเชื่อมัน ผมต้องผ่าน ไปเลยว้าวเฟรมไคเซอร์ อีกแล้ว จะตกทุกคลิปไม่ได้ คลิปนี้ผมกากลงหรือว่ายังไงทุกคน ผมว่าผมน่าจะกาก ตั้งใจแล้วรอบนี้เอาจริงแล้ว ฟาวอีดเบรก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  เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ รอบเดียวพอรอบเดียวพอฮะอันเนี้ยรอบเดียวพอ แล้วผม รอบเดียวพอ เราต้องผ่านสักอันแล้ววะ เราต้องผ่านสักอันโอ้ย เฮ้ย ตักลำดีๆต้นลำดีๆต้นลำดีๆต้นลำโอ้ยทุกคนทุกคนทุกคนตายไหมนะ ฟิว โอ้โหอันนี้เหยียบให้สุดทุกคนเหยียบให้สุดเหยียบให้สุดเหยียบให้สุด เอียด อันนี้มันไม่ได้ยากเลยมันยากตอนเลี้ยวโค้งทุกคน อุ้ยทุกคนเกือบ อันนี้ก็ไม่ได้ยาก ค่อยๆค่อยๆเราต้องค่อยๆสูดหายใจ แล้วค่อยๆแตะทุกคน มันจะผ่านเชื่อผม
เออแกว่าไอโฟน 11มือสองอยู่ประมาณเท่าไหร่วะฉันหาหมื่นเลยไปดูร้านมันแม่9,800มาขาย
คน ว่าเราน่าจะเข้าแล้วล่ะ
หาอยู่ฉันหาราคาหมื่น
ว้าวทุกคนอีกแล้วเหมือนคลิปแรกเลย
ไม่แกซื้อไอ้นี่ดิแกซื้อบานาน่า
ไม่เหมือนคลิปแรกที่ผมลงเลยทุกคน
อะไรนะ
ชีวิต
11 Pro อ่ะบานาน่ามัน
หมดชีวิต
ถูกเอง
ดังน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่กิน นั่งกินแต่เราเขาเอ้ยไม่ใช่ตืด เย้ย อีกแล้วเบรกไม่อยู่ มันลื่นทุกคน ฮะตีลังกาได้เหรอ โอ้ความรู้ใหม่รถตีลังกาได้ โอ้โหทุกคน โอ้โหพอละพอละ ยังอะเรา ถือคติขี่กับหลัง โอ้โห พอละทุกคน ใครที่ชอบ EP 2 EP นี้อาจจะไม่ได้ดีกว่า EP แรกนะครับ อาจจะก่อยๆหน่อย ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม และก็ ขอให้15ไลค์แล้วจะมาทำอีกกี่ไลค์ก็ได้กดมาเถอะคอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์เยอะๆ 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 คลิปนี้ไม่มีคำถามนะครับ